สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงนะคะ สถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำวันพุธนะคะที่ สาม นะคะ มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะคำพยากรณ์นะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะเรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำวันพุธที่ สาม นะคะ มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนวันอาทิตย์นะจ๊ะ มาดูนะคะว่าคนวันอาทิตย์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ราชินีถ้วยอาหารการกินขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์นะคะนะราชินีถ้วยเรียกว่าคนวันอาทิตย์เป็นคนที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวนะคะเซนซิทีฟง่ายนะคะ รวมถึงคนวันอาทิตย์นะคะ เรียกว่าสถานการณ์วันนี้นะคะ รอบคอบนะคะ ใจเย็นนะคะนะ The Empress นะคะคนวันอาทิตย์เป็นคนใจดีใจบุญมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ รวมถึงนะคะ ดวงมักจะมีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ สเตนเข้มแข็งอดทนนะคะ แล้วจะสามารถผ่านสถานการณ์สิ่งต่างๆไปได้ในช่วงนี้ งานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานมากความรับผิดชอบหลายอย่างกันเลยทีเดียวนะคะ หรือใครบางคนนะคะ มีดวงของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความรับผิดชอบที่มากขึ้นที่เยอะขึ้นด้วยนะคะนะมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ จะได้รับข่าวดีมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้นะคะนะไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะคนรอบข้างนั่นเองนะคะการเงินนะคะ โดยภาพรวมแล้วคนวันอาทิตย์กินเก่งทานเก่งนะคะ แต่ก็หาเงินเก่งนะคะนะเรียกว่าการเงินไม่ติดขัดนะคะ รวมถึงคนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนที่มีน้ำใจนะคะ ชอบทำบุญชอบช่วยเหลือนะคะ คนรอบข้างนะคะนะเรียกว่าเป็นคนที่รักแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยคนรอบข้างนั่นเองนะคะ มักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นได้ดีนะคะ แต่คนวันอาทิตย์นะคะ เรียกว่าเป็นคนที่ปากร้ายใจดีนะคะนะพูดจาตรงพูดจาแรงบางครั้งไม่ค่อยจะรักษาน้ำใจใครแต่ภายในใจลึกๆแล้วมีความเป็นห่วงเป็นใยนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าในเรื่องของความรักเรียกว่าดวงมักจะข่มคู่ครองข่มคนรักนะคะนะแต่ก็เรียกว่าเอ่อ ยังรักแล้วก็เป็นห่วงนั่นเองนะคะนะรวมถึงใครบางคนเรียกว่าได้คู่รักคู่ครองที่ดีนะคะ เอาใจใส่ดูแลดีนะคะนะได้คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านที่ดีนะคะทำอาหารทำกับข้าวให้ทานนะคะนะก็เรียกว่าใครที่มีคู่แล้วมีดวงของการตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ ใครที่โสดอยู่มีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังในเรื่องของ ความดันไมเกรนนะคะการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังออฟฟิศซินโดรมนะคะนิ้วล็อกนะคะนะรวมถึงโรคอ้วนนะคะนะไขมันเบาหวานก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะหาเวลาออกกำลังกายบ้างนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะนะเพราะคนวันอาทิตย์เรียกว่ากินกินเก่งทานเก่งนะคะแล้วเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะตามใจปากด้วยนะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะนะตัวเลขรับคนวันอาทิตย์นะคะตัวเลขมงคลมีเลขศูนย์มีเลขสามแล้วก็เลขแปดนะคะที่จะให้โชคนะคะคนวันอาทิตย์นะจ๊ะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์นะคะหนึ่ง สอง สามมาดูนะคะว่าคนวันจันทร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะคนวันจันทร์เด็กถือดาบนะคะมีเรื่องให้ต้องกังวลว้าวุ่นใจสับสนนะคะรวมถึงบุตรบริวารลูกหลานอาจจะนำพาปัญหาความวุ่นวายใจมาให้ได้ด้วยเช่นกันนะคะสองเหรียญนะคะมีความกังวลใจนะคะกับสภาวะกับสถานการณ์สิ่งรอบข้างในช่วงนี้นะคะนะเรียกว่าอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างจะอึดอัดกดดันนั่นเองนะคะใครที่มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะมีดวงของการกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะเรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ายังต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะนะการทำงานร่วมกันนะคะหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องรู้จักอภัยให้กันด้วยนะคะนะรวมถึงนะคะหน้าที่การงานนะคะก็ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดอารมณ์นะคะนะอาจจะมีคำพูดที่ทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจกันนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะหรือใครบางคนมีเกณฑ์ว่าจะได้ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารทำบัตรเครดิตทำสินเชื่อนะคะรวมถึงช่วงนี้อาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าออกมาจับจ่ายใช้สอยอยู่นะคะนะก่อนนะคะนะหรือใครบางคนอาจจะต้องนำข้าวของมีค่าไปไว้โรงรับจำนำก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะแต่สภาวะการเงินค่อนข้างจะหมุนนะคะนะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าได้มาแล้วก็จ่ายไปนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของอ่า ความรักนะคะนะมีบ้างนะคะทะเลาะกันระหองระแหงกันไม่เข้าใจกันงอนกันโกรธกันนะคะนะแต่ก็เรียกว่าอภัยให้กันในทุกๆครั้งนะคะความรักยังอยู่ในสภาวะที่เรียกว่ารักๆเลิกๆตัดกันยังไม่ขาดนั่นเองนะคะส่วนคนโสดนะคะความรักครั้งเก่ามีโอกาสที่จะรีเทิร์นกลับมานะคะมีโอกาสที่จะได้พบรักต่างวัยนั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันจันทร์นะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของของแหลมของมีคมนะคะอุบัติเหตุมีดบาดนะคะนะด้วยนะคะนะรวมถึงนะคะคนวันจันทร์นะคะหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับเด็กพิการเด็กยากไร้เด็กกำพร้านะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขหนึ่งมีเลขสองแล้วก็เลขหกนะคะที่จะให้โชคนะคะหรือตัวเลขจากบ้านเลขที่ที่อยู่ที่อาศัยก็จะให้โชคได้ด้วยเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคารนะคะ มาดูนะคะว่าคนวันอังคารได้ไพ่อะไรกันบ้างคนวันอังคารราชินีเหรียญนะคะนะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะการติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารนะคะหน้าที่การงานก็จะเกี่ยวข้องกับตัวเลขบัญชีนั่นเองนะคะนะ หรือใครบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของสายงานแบงก์ธนาคารนะคะ ราชินีดาบมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจในวันนี้นะคะสองไม้เท้านะคะ การติดต่อนะคะ ประสานงานนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ จากทางไกลนะคะ รวมถึงช่วงนี้จะทำอะไรควรจะมีคู่หูมีที่ปรึกษามีบัดดี้ด้วยนะคะ ใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการค้าขายในโลกออนไลน์นะคะ ก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จดีนะคะ จะมีดวงของการติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะ หรือใครบางคนอาจจะทำธุรกิจเกี่ยวข้องในเรื่องของสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะ การค้าขายออนไลน์จะมีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับงานโครงการใหญ่ๆนะคะนะ รวมถึงสองไม้เท้านะคะ ตัวเราเองต้องรู้จักที่จะเรียนรู้หาความรู้ให้กับตนเองให้มากขึ้นด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นการสร้างศักยภาพที่ดีให้กับตัวเรานะคะนะ เรียกว่าต้องเซนต้องต้องมีความกระตือรือร้นนะเซนซิทีฟอยู่ตลอดเวลานะคะนะคนคนวันอังคารนะคะ ถ้าในเรื่องของ การเงินนะคะ เรียกว่าคนวันอังคารนะคะ มีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะ มีโชคลาภลอยแบบฟลุกๆเข้ามานะคะนะ การเงินเรียกว่าไม่ติดขัดนะคะ คนวันอังคารหาเงินเก่งนะคะนะ หรือใครบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการลงทุน การขยับขยายกิจการ การต่อยอดธุรกิจก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ เรียกว่าช่วงนี้ความรักเงียบเหงาหงอยเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ ความรักบางครั้งมันค่อนข้างจะห่างเหินกัน ต่างคนต่างอาจจะแบบโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่านะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ คนโสดมีดวงของการได้พบรักในโลกออนไลน์นะคะ ได้พบรักกับคนต่างชาติต่างประเทศนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่มีอาการที่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ หรือคนวันอังคารควรจะมีในเรื่องของการซื้ออาหารบำรุงร่างกายด้วยนะคะนะ เพื่อที่จะเป็นการดูแลสุขภาพนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ก็จะมีเลขศูนย์ มีเลขแปด แล้วก็เลขสองนะคะ ที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันอังคารนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ คนวันพุธนะคะ หนึ่ง สอง สาม มาดูนะคะว่าคนวันพุธได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันพุธสามดาบระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์สภาวะสิ่งรอบข้างนะคะ อาจจะมีสิ่งที่ยั่วยุนะคะทำให้วันนี้เกิดความหงุดหงิดใจนะคะนะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นนะคะหนึ่งเหรียญนะคะ แต่ก็จะมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามาจะได้รับข่าวดีนะคะ จะได้รับของขวัญของฝากของมีค่านะคะนะ จากคนที่เขารักแล้วก็เป็นห่วงเรานั่นเองนะคะ Wheel of Fortune นะคะ การเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้ให้กับตนเอง การเปิดโลกทัศน์ให้มันกว้างขึ้น การที่แบบตัวเราต้องยอมรับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะนะ Wheel of Fortune อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะนะ การเรียนรู้ในโลกออนไลน์ในโลกสื่อโซเชียลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึง Wheel of Fortune จะเกี่ยวข้องในเรื่องของบ้านที่อยู่ที่อาศัยนะคะนะ อาจจะมีในเรื่องของการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเกิดขึ้นนะคะนะ ใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเป็นเซลล์การเป็นนายหน้านะคะนะ การเป็นพ่อค้าคนกลางนั่นเองนะคะ ไพ่พระสังฆราชนะคะ ก็เรียกว่า มีดวงในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูดีนะคะนะรวมถึงตัวเราเองอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นนะคะใครบางคนอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเช่าการบูชาวัตถุมงคลนะคะการเรียนในเรื่องฮวงจุ้ยเรียนโง่เฮงนะคะเรียนเกี่ยวข้องกับหมอดูนะคะนะหรือใครบางคนไพ่เฮอร์มิตยังเกี่ยวข้องในเรื่องของครูบาอาจารย์แพทย์นะคะนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะนะเพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธนะคะต้องรู้จักที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะนะเพิ่มการเรียนรู้ให้กับตัวเองให้มากขึ้นนะคะนะรวมถึงนะคะเรียกว่าต้องใฝ่รู้นะคะนะอย่าไปวิตกกังวลนะคะนะหรือไปหงุดหงิดใจนะคะกับบางสิ่งบางอย่างนะคะเรียกว่าเราต้องปล่อยวางนั่นเองนะคะรวมถึงตัวเราเองอาจจะต้องเข้าไปไกลเกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้กับบุคคลอื่นนะคะนะเรียกว่าถ้ามีปัญหาอะไรกับใครอยู่นะคะสามารถที่จะไกลเกลี่ยเคลียร์ได้นั่นเองนะคะนะหรืออาจจะมีในเรื่องของการให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะช่วยพูดช่วยคุยช่วยเจรจานะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะมีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่แต่มีสามดาบระวังมันจะเฉียดด้วยนะคะเดี๋ยวจะเจ็บปวดใจนะคะตัวเลขนะคะจากบ้านเลขที่นะคะนะตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีนะคะจะให้โชคนะคะคนวันพุธนะคะให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนะรวมถึงการทำบุญนะคะนะการใส่บาตรทำบุญการนั่งสมาธินั่งวิปัสสนากรรมฐานนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะแต่ก็อย่าลืมพระในบ้านด้วยนะคะก็คือคุณพ่อคุณแม่เรานั่นเองนะคะนะอย่าลืมขอพรจากท่านด้วยนะคะคนวันพุธนะจ๊ะการเงินเรียกว่าไม่ติดขัดนะคะนะแต่ก็ให้รอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วมีบ้างกระทบกระทั่งกันระหองระแหงกันมีคำพูดที่ทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจกันนะคะแต่อะไรที่ยอมกันได้ก็ต้องรู้จักยอมนะคะนะอะไรอภัยให้กันได้ก็ต้องรู้จักให้อภัยกันนะคะเพราะเรียกว่าใครที่มีปัญหากันอยู่นะคะมันยังเป็นความรักที่ตัดกันยังไม่ขาดนะคะนะเรียกว่ารักๆเลิกๆยังคาราคาซังอยู่นั่นเองนะคะคนโสดนะคะเรียกว่าช่วงนี้ไพ่พระสังฆราชนี่โสดนานแต่งงานช้านะคะนะเรียกว่าโสดต่อไปก่อนนะคะคนวันพุธนะคะถ้าเป็นคนโสดนะคะเรียกว่าส่วนใหญ่จะมองไปในเรื่องของอนาคตความมั่นคงนะคะนะหน้าที่การงานการเรียนมากกว่านะคะเรียกว่ายังเสียใจยังผิดหวังนะคะกับหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมากับคนรักเก่าที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันพุธต้องระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บทรวงอกนะคะเจ็บคอไอมีเสมหะนะคะการเป็นต่อมทอมซินต่อมน้ำเหลืองนะคะนะเรียกว่าดูแลสุขภาพด้วยนะคะคนในบ้านอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายมีเหตุให้ต้องพบแพทย์พบหมอได้นะคะนะหรือใครบางคนอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของไขมันนะคะนะไขมันในเส้นเลือดนะคะการเป็นโรคหัวใจก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขห้านะคะมีเลขศูนย์นะคะแล้วก็เลขสามนะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันพุธนะคะอย่าลืมนะคะทำบุญก่อนการเสี่ยงโชคนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ หนึ่ง ขอโทษนะ สอง สาม มาครบเลยนะ คนวันพฤหัสนะคะ ราชินีไม้เท้าการเดินทางการติดต่อการเจรจาการพูดคุยนะคะ หน้าที่การงานค่อนข้างจะโดดเด่นเลยทีเดียวนะคะ ในวันนี้นะ สี่เหรียญรักแล้วก็หวงแหนในหน้าที่การงานที่ทำอยู่นะคะ รวมถึงสามเหรียญจะมีในเรื่องของการพูดคุยการติดต่อการเจรจานะคะนะข้อตกลงสิ่งต่างๆเกิดขึ้นในวันนี้นะคะนะก็เรียกว่าถ้าเป็นในเรื่องของการค้าการขายก็ประสบผลสำเร็จดีนะคะ มีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ งานหนักงานมากงานเยอะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้รับผิดชอบมากขึ้นนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หรือใครบางคนอาจจะต้องทำงานใกล้ชิดกับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการเป็นเลขานะคะนะเรียกว่าช่วยเหลืองานกับหัวหน้านั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าหน้าที่การงานประสบผลสำเร็จดีนะคะ ได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี แต่ตัวเราต้องมีความรอบคอบด้วยนะคะ จะคิดจะทำอะไรนะคะนะให้ใจเย็นให้รอบคอบนะคะ หรืออาจจะต้องมีในเรื่องของการพูดคุยการปรึกษากันให้มากขึ้นนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ คนวันพฤหัสช่วงนี้มีความรอบคอบมากขึ้น ไม่ว่าจะจับจ่ายใช้สอยอะไรนะคะ มีในเรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายสิ่งต่างๆนะคะ เรียกว่าคนวันพฤหัสนะคะ มีในเรื่องของเงินเข้ามาหมุนเวียนนะคะ การเงินไม่ติดขัดนะคะนะ มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ หรือตัวเรามีดวงของการไปหยิบไปยืมเงินจากบุคคลอื่น อาจจะเป็นคนที่เขาเป็นห่วงเราคนในครอบครัวเรานะคะ เพื่อนญาติมิตรสหายก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงคนอื่นมีดวงของการมาหยิบยืมเงินเราก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดนะคะ เพราะช่วงนี้ความรักมันดูห่างเหินหมางเมินไม่ค่อยมีเวลาให้กันดูห่างกันนะคะนะแต่โดยภาพรวมแล้วยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ คนโสดช่วงนี้โฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานเต็มที่กันเลยทีเดียวนะคะนะเพราะฉะนั้นเรียกว่าโสดกันต่อไปก่อน มีคนเข้ามาจีบมาพูดมาคุยเหมือนกันนะคะ แต่ดูเหมือนตัวเรายังไม่ค่อยพร้อมที่จะเปิดใจให้หรือตัวเราอาจจะรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันยังไม่ชัดเจนนะคะนะมันยังคลุมเครืออยู่นั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันพฤหัสใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่นะคะ จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะนะถ้าเป็นเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ เลขหนึ่งเลขสี่แล้วก็เลขสามนะคะ ที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ คนวันศุกร์นะคะ มาดูนะคะว่าคนวันศุกร์ได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนวันศุกร์นะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีบุตรบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะ เด็กถือเหรียญต้องรู้จักเก็บเล็กผสมน้อยด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ Justice จะเกี่ยวข้องในเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญาคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะ การไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้กับคนอื่นนั่นเองนะคะนะหนึ่งดาบมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจนะคะ หน้าที่การงานต้องอดทนต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันนะคะนะอาจจะมีเรื่องเข้ามาให้ต้องหงุดหงิดใจกังวลใจบ้างในวันนี้นะคะ ก็เรียกว่าให้ใจเย็นให้รอบคอบให้มีสตินะคะนะจะคิดจะทำอะไรพินิจพิจารณาหลายสิ่งหลายอย่างให้ดีเสียก่อนนะคะนะโดยเฉพาะในเรื่องของเอกสารตัวเลขนะคะนะเดี๋ยวมันจะเกิดการงานเข้าได้นะคะ ก็เรียกว่าหน้าที่การงานนะคะนะขอให้เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะพร้อมที่จะลงมือทำพร้อมที่จะลุยนะคะอย่ากลัวต่อปัญหาและอุปสรรคสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะจะคิดจะทำอะไรก็ให้วางแผนงานการจัดการสิ่งต่างๆให้ดีด้วยนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่าคนวันศุกร์นะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะนะแต่ก็ต้องรู้จักเก็บรู้จักประหยัดรู้จักอดออมด้วยนะคะนะอย่าใช้เงินเกินตัวนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะคนวันศุกร์ชอบจับผิดคนรักไม่ค่อยจะไว้วางใจคนรักนะคะเรียกว่าพ่อแง่แม่งอนนะคะงอนเพื่อที่จะให้คนรักมางอนง้อนั่นเองนะคะนะงอนแต่พองามก็แล้วกันนะคะนะรวมถึงคนเกิดวันศุกร์เป็นคนที่พูดจา พูดจาไม่ค่อยแบบไม่ค่อยจะถนอมน้ำใจคู่ครองคนรักนะคะนะเพราะฉะนั้นหันมาเอาอกเอาใจดูแลกันให้มากขึ้นนะคะจะได้เป็นความรักที่ดีนะคะส่วนคนโสดนะคะเรียกว่าค่อนข้างจะช่างเลือกนะคะเลือกมากเลือกเยอะหาคู่รักหาคนถูกใจยากนะคะนะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันศุกร์มักจะมีปัญหาในเรื่องของความดันไมเกรนไตกระเพาะปัสสาวะนะคะปวดท้องนะคะนะท้องร่วงนะคะท้องเสียกรดไหลย้อนโรคกระเพาะนะคะปวดประจำเดือนนะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะมีเลขศูนย์มีเลขหนึ่งแล้วก็เลขหนึ่งนะคะแต่ระวังมันจะเฉียดด้วยนะคะสี่ถ้วยอย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งนะคะรวมถึงคนเกิดวันศุกร์นะคะนะหมอฟ้าแนะนำว่าเช้ามาให้ใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะเพื่อที่จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการไหว้ศาลหลักเมืองนะคะก็ก็เรียกว่าจะเป็นการที่แบบส่งเสริมนะคะนะทำให้หน้าที่การงานเรามั่นคงขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันเสาร์นะคะหนึ่ง สอง สามมาดูนะคะคนเกิดวันเสาร์ได้ไพ่อะไรคนวันเสาร์แฮงแมนนะคะช่วงนี้อยู่ในสภาวะที่อึดอัดใจนะคะนะรวมถึงแฮงแมนต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะปวดหลังปวดกระดูกสันหลังความดันไมเกรนนะคะนะ รวมถึงไขมันเบาหวานนะคะนะไตกระเพาะปัสสาวะนะคะปวดท้องปวดประจำเดือนด้วยนะคะดูแลสุขภาพนิดหนึ่งนะคะนะราชินีเหรียญนะคะเรียกว่าใครที่รอคอยเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะแต่ราชินีเหรียญมักจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะนะเข้ามาก้อนใหญ่ก็ออกไปก้อนใหญ่นะคะสิบถ้วยนะคะความสุขความสำเร็จความสมหวังหน้าที่การงานนะคะจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะมีดวงของการเดินทางการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะเรียกว่าชีพจรลงเท้าเหมือนกันนะคะนะมีดวงของการเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะนะหรือใครบางคนอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของหนังสือเดินทางเอกสารวีซ่านะคะนะหรือใครบางคน เชอริออตเนาะอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการสอบการเรียนการแข่งขันเกี่ยวกับหน่วยงานราชการก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหน้าที่การงานโดยภาพรวมแล้วนะคะนะเรียกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะนะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะมีคนเมตตาเอ็นดูดีนะคะนะรวมถึงถ้าในเรื่องของการเงินนะคะนะจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะแต่ก็เรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะรวมถึงใครบางคนช่วงนี้อาจจะกำลังมีความรู้สึกว่า อยากจะได้ในเรื่องของรถบ้านนะคะ ยวดยานพาหนะนั่นเองนะคะ ใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการต่อเติมนะคะ ขยับขยายกิจการร้านค้าต่อเติมที่อยู่ที่อาศัยนะคะ ก็เรียกว่าการเงินช่วงนี้ได้มาจ่ายไปนะคะนะรวมถึงถ้าในเรื่องของความรักนะคะสิบถ้วยเป็นความรักที่ดีแฮปปี้สุขสันต์มีความสุขเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะนะคนโสดนะคะ ช่วงนี้เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้พบรักนะคะ ได้คู่ต่างชาติต่างประเทศได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ใครที่มีปัญหาการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันยังเป็นความรักที่คาราคาซังรักๆเลิกๆอยู่นะคะสุขภาพนะคะ คนวันเสาร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของกระดูกเข่าข้อความดันไมเกรนด้วยนะคะ รวมถึงการเจ็บทรวงอกแน่นหน้าอกนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะ ก็จะมีเลขเจ็ด มีเลขสอง แล้วก็เลขศูนย์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ ก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ